สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage ถูกปะวะ เออตัวเต็มเบื่อจัง <laughs> เออ วันนี้เราจะมาจับกบแดงกันครับ กดออโต้ก็ได้เนี่ย กลัวมันปนกันมั่วเดี๋ยวลงเล่นไม่ได้ครับ ว่างที่เดียวถ้าฉุกเฉินเดี๋ยวต้องกิน บางทีมันอาจจะแกล้งให้เราฉุกเฉินก็ได้เว้ย ด้วยการให้กบแดงเจ็ดดาวเรามา <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะนั่งเล็งนะครับ อ่ะ จะหมดแล้ว ลงหน่อยแล้วกันนะเนี่ย ไหนๆก็มีเจ็ดดาว อันนี้มันช้ำใจตรงที่มันชัดเจนครับว่าล็อก สุ่มได้เงินเนี่ยมันชัดเจนเลย ด่านอื่นมันยังแบบพอทำใจได้ ล็อกบ้างไม่ล็อกบ้าง อาจจะจับพลาดอะไรอย่างเงี้ย ตีได้ตีไปพักกับไปดี จอซูมก็แช่ จบแล้ว เรื่องสเต็ปไม่พูดแล้วนะ พอแล้ว พูดบ่อยพี่ก็เบื่อเหมือนกันแหละ พูดอะไรซ้ำซาก เล็งใช่ไหม เล็ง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  ไม่ได้เล็งมาทั้งสัปดาห์เลยนะ น่าจะแบบมีพอมีแรงใจบ้าง โอ้ เหรียญชัดเจนก็พอครับ ไม่เป็นไร ยังมีตาต่อไป ทำเวลานะ เออ จะบ่นอะไรดีล่ะ ฟุตบอลเหรอ เป็นไง ทีมเราประเทศไทย ชุดยูยี่สิบสาม ซีเกม อายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี ทันเว้ย ก็คือนักกีฬาเรา ดีขึ้นแล้วอะ ทั้ง ร่างกายจิตใจ อะไรพวกเนี้ย พัฒนาขึ้นเยอะละ หน้าที่ของเรานะ ก็ไม่ใช่แต่ของเขานะ เราคนก็มีหน้าที่เหมือนกัน เขาเป็นนักกีฬาใช่ไหม ส่วนเราเป็นกองเชียร์ เป็นฝ่ายสนับสนุน ไม่ได้เป็นฝ่ายไปลุย แถวหน้าเอง นักกีฬาก็เหมือนนักรบไปออกรบอะไรประมาณเนี้ย เล่นก่อน ว้า นักกีฬาก็เหมือนแนวหน้าเป็นทหารไปออกรบ ส่วนเราก็ เป็นฝ่ายส่งเสบียงส่งแรงใจส่งกำลังใจ คือนักกีฬาเราเก่งแล้วไงดีแล้วไง การควบคุมจิตใจการอะไรอะไรเงี้ยดีละ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเราที่ควรจะดีไปเหมือนนักกีฬาด้วย ไม่ใช่ไปทำตัวแบบ แย่ๆไง พอเข้าใจใช่ไหมอะไรที่แบบแย่ๆคือแบบในนักกีฬาคือในเกมก็คือเล่นกันเต็มที่ แรงบ้างหนักบ้างก็มี แต่เขาจะจบในเกมครับ หลังจากนั้นก็จับจับมือกันแล้วก็แยกย้ายตัวใครตัวมัน เจอกันก็เป็นเพื่อนกัน ปัญหาของเราก็คือพวกที่จะไม่จบนี่เลย พวกที่ไม่ได้ไปเตะด้วยเนี่ย ที่เขาว่ามีน้ำใจนักกีฬาไง นักกีฬาเขามีอยู่แล้ว ยิ่งนักฟุตบอลชุดนี้เขามีเต็มเปี่ยม แต่ ที่น่ากลัวก็คือแฟนบอลนี่แหละครับ แฟนกีฬาเนี่ย คือไม่มีกับเขา มีแต่อยาก เสือกอะไรประมาณเนี้ยอยากมีส่วนร่วมอยากไปมั่วๆด้วย เห็นก็ทำอะไรผิดก็ไปรุมด่าเขาด้วยอะไรประมาณเนี้ย พวกนี้มันแย่นะพี่ว่า แย่มากเลยล่ะ ก็บอกไว้ว่าไม่ควรไปทำตามพวกนั้นอ่ะมันเป็นพวกแย่ๆคือถ้าน้องไป เป็นคนแบบนั้นด้วยทำตัวแย่ๆอะไรเงี้ย คือมันก็อาจจะมีสิ่งแย่ๆมาหาน้องก็ เออพูดไงดีวะ คือถ้าน้องไปทำสิ่งไม่ดีกับคนอื่นน่ะ คนอื่นเขาก็จะคิดว่างั้นเขาก็มีสิทธิ์ทำสิ่งนั้นแบบนั้นกับน้องเหมือนกัน เหมือนน้องไปตีเขาเขาก็มีสิทธิ์ตีกลับอะไรอย่างเงี้ย พอเข้าใจใช่ไหม น้องไปว่าเขาเขาก็ไม่สิทธิ์ว่ากลับอืม ฉะนั้นก็ ไม่ควรทำไง หมายถึงพวกเกี่ยวกับการคอมเมนต์การวิจารณ์การว่าอะไรเงี้ย ทำแต่ก็พอสมควรว่ามันยากนะ อธิบายยังเหนื่อยเลย อัดเลงก่อนครับ แป๊บหนึ่งหมดแรงใจพลาดไปสามที ไม่มีลุ้นเลยอะ น้องเด็กๆคงไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มั้งก็ไม่เป็นไรแต่มัธยมมต้นมปลายอะไรเงี้ย มหาลัยด้วย ก็ไม่ต้องไปวิจารณ์อะไรมากเราก็คุยในที่ของเราไง ไม่ต้องไปด่าเขาถึงในเพจในเพจถึงเขาอะไรพวกเนี้ย ไม่ไม่ต้องไปบ้าบอขนาดนั้นไงนักกีฬาเขาคนโดนเตะยังไม่โกรธเลย แล้วเราไปเสือกโกรธกับเขาทำไม <laughs> ประมาณเนี้ย คือไม่พอใจเขาพูดได้นะมันแต่ก็พอเอาพอสมควรไง ไม่ใช่แบบไปทำอะไรที่แบบ บางบางอย่างมันแรงแรงเกินไปนะ พี่ไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวจะไปทำตามเปล่าๆว่า เรื่องอย่างตอนนี้ในเน็ตจะประมาณว่า เออมีนักเตะแค่หนึ่งคนของอินโดเล่นแรงใช่ไหม แต่มันแค่คนเดียวเว้ย แต่แฟนกีฬาเขาอะสนับสนุนเรา คือแฟนกีฬานี่แทบทุก ชาติในอาเซียนนี่ นับถือเราหมดหมดแล้วอะ แฟนฟุตบอลเนี่ย คือนักเตะเราเป็นเทพเจ้าไปแล้ว ประเทศเขาอยากได้แบบเราทั้งนั้นเลย อันนี้ป่ะถ้าเราไปว่าเขามากเขาอาจจะ จากชอบกลายเป็นเกลียดก็ได้มันก็เป็นได้อยู่แล้ว ว่าได้นะแต่ตามสมควรครับแค่บอกให้รู้ด้วยสุภาพก็ได้ เลงต่อ ปั๊บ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 ว้า เห็นความเร็วครับ ยังไม่ได้อยู่ดี คือจะต่อว่ามันได้ไงแต่บางทีก็ใช้คำสุภาพนิดนึง คือแบบ เราไม่ค่อยมีวิชาเกี่ยวกับการพูดใช่ไหมการเจรจาอะไรเนี่ย พูดโดยไม่ให้ทะเลาะกันนะ ไม่มีนะ ถึงจะมีพี่ว่าเป็นหลักสูตรระดับมหาลัย แต่บางโรงเรียนมีนะ ซึ่งไม่ใช่โรงเรียนสไตล์ไทยๆแน่นอน เดี๋ยวกลายเป็นว่าประเทศตัวเองอีก คือแบบเราจะต่อว่าใครบางคนเรา พูดเพื่ออะไรอะสะใจเราใช่ไหม ถ้าเอาแค่สะใจพี่ว่าไม่ได้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ กลายเป็นว่าจะโดนเขาสวนอีก ปับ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 โอ้ <coughs> คือบางทีเราก็ เน้นความสะใจเกินไปหน่อย เปรียบเทียบกับอะไรทีล่ะ แป๊บนึงเหนื่อย เต็มแล้ว คือถ้าจะเอาสะใจบางทีมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นไง เหมือนมีคนหนึ่งมาทำร้ายน้องเนี่ย น้องบอกว่าไอ้กากทำอะไรกูวะอะไรเงี้ย กูจะเล่นงานมึงอ้าว ไปท้าตีท้าต่อยเขาอีก แล้วเอิญเขา น้องอยู่ใกล้มือเขาเขาก็ซัดไปอีกดอกดิ จะเจ็บตัวเปล่าๆนะ คืออันนี้เป็นวิธีที่ผิดไง วิธีที่ถูกก็ควรจะบอกว่าทำแบบนี้ไม่ดีมันไม่เหมาะสม การแกล้งผู้อื่นรังแกผู้อื่นไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งน้องโตขึ้นก็คงจะรู้วิธีพูดที่ดีกว่านี้แหละนะ พี่ก็ไม่ค่อยรู้หรอก คือไม่ค่อยพูดบอกใครด้วยมั้งเรื่องแนวนี้ คือไม่พูดด้วยเลยคือคนบางคนมันพูดยากไง แต่ถ้าน้องมีความสามารถในการพูด มีพ่อแม่ผู้ปกครองดีๆสอนก็ อืมน่าจะได้นะ น่าจะมีวิธีที่พูดที่ ถูกต้องกว่าที่พี่บอก พี่มีแนวทางไงแต่วิธีทำบางทีก็ ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ไม่ตรงหลักสูตรเท่าไหร่ หลักสูตรเลยเว้ย เหนื่อย กลับไปประเด็นหลัก ก็ นักกีฬาเราดีขึ้นแล้วทั้งร่างกายและจิตใจ ต่อไปก็กองเชียร์ครับก็ถ้าชอบกีฬาฟุตบอล หรือชอบกีฬาอื่นๆดูนักกีฬาเป็นทั้งเยี่ยงอย่างเป็นเยี่ยงเป็นแบบอย่าง เอาให้ครบสิครับ อย่าดูเฉพาะตอนที่เขาสำเร็จไปดูตอนที่เขาฝึกซ้อมด้วย ดูความประพฤติดูพฤติกรรมเขาด้วยครับ พอเข้าใจไหมเอ่ย อยากดูพี่เนี่ยก็เห็นพฤติกรรมไหนบ้างอะ ความขี้เกียจก็ จะเอาไปเยอะนัก อ่ะพี่ขยันออกคลิปทุกวันน่ะพี่ทำตามหน้าที่ของพี่ได้เงี้ย เอออันนี้ควรต้องทำตามเยอะ เรื่องความซวยในการจับนี่ก็ไม่ต้องเอาไปทำตาม เบื่อเหมือนกันนะเนี่ย เออ ว่าเล็งๆดีแล้วนะ แรงใจเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วน้อง พาเจอเกิน นักกีฬาของเรา อดกั้นความโกรธได้โดนเตะก็ไม่ว่าเนี่ย เออ น้องก็ควรจะเอาเป็นตัวอย่างเหมือนกัน เรื่องบางเรื่องมันยอมกันได้ไง คือแบบเราไม่ต้องไปไฟกับทุกคนหรอก เราสู้เฉพาะบางสิ่งที่สำคัญดีกว่า เก็บแรงไว้สู้เฉพาะ ในเวลาที่สมควรที่ต้องสู้ ไม่ต้องไปแบบโดนก็นิดๆหน่อยๆก็โกรธจะเอาคืนอย่างเงี้ย เปลืองตัวว่ะน้อง ว้าพอดีกว่า คิดๆเถอะ เนี่ยเรื่องหมดแรงใจง่ายๆนี่ก็ มันไม่ง่ายนะ มันโดนต้องหลายดอกเลย <laughs> จนหมดเลยเนี่ย เออ ถ้า ก็รู้ว่าล็อกไง มันล็อกพี่ก็ไม่รู้จะไปฝืนโลกทำไมไง แต่ก่อนมันไม่ได้ล็อกนะครับ พี่มั่นใจเลย เพราะไม่งั้นพี่จะสุ่มได้ขนาดนั้นได้ยังไง จนมี เจ็ดดาวต้องหลายตัวในกบแดงอะ แต่ยุคสมัยนี้มันล็อกแล้วไง พูดตรงๆอะก็คงมาดูคลิปพี่แหละ แล้วก็ ไปปรับเปลี่ยน ให้มันล็อกโดนล็อก เฮ้ย คลิกๆไปนะ จะได้ไม่ต้องเปลืองแรงใจไปกับเรื่องพวกนี้ด้วย ใช้เล่นแบบสนุกสนาน อืม กลับไปเรื่องนักกีฬาต่อครับ มีน้ำใจนักกีฬาไม่ต้องไปไฟกับทุกคนหรอก เรื่องบางเรื่องบางทีก็เพื่อนกันหยอกล้อกันก็มีนะ แต่น้องบางทีก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ไง ก็เข้าใจไงพี่ก็เคยเป็น ตีกันไปตีกันมาแป๊บเดียวต่อยกัน ก็ตลกดีอะ กับเพื่อนบางคนเนี่ยมา เจอกันอีกที เฮ้ย ตอนนั้นแบบ ใช้คำว่าอะไรอะ รู้สึกดีกับเขาอะ มันก็ออกแนวเกย์นะ ถ้าสมัยเนี้ย แต่สมัยนั้นก็เพื่อนไง เนี่ยพูดแล้วก็ดูเกย์จริง คืออยู่กับอันนี้ เอ้ยแม่งทำตัวเท่ดีกว่า เฮ้ยแล้วแม่งก็เคารพเราเว้ย ประมาณว่าอะไรอะ ไม่ดูถูกกันอะ มันทำตัวดีกับเรา เราก็ดีกับมันไง แต่ก็ทะเลาะกันครับ ด้วยเรื่องตีกันไปตีกันมา ตีกันแรงขึ้น สุดท้ายก็พัวพัวพัว โคตรบ้าบอเลย หลังจากนั้นก็ไม่กล้าคุยกันครับ โอ้โหตาย แย่เลยอะเสียเพื่อนดีๆไปหนึ่งคนนะเอาดิ แค่เพราะเรื่องงี่เง่าเรื่องขอโทษเมื่อไหร่ก็ได้ไง แต่ที่จริงก็ไม่ได้สนิทกันไง เป็นประมาณว่ากลุ่มเดียวกัน ยังไม่เคยสนิทไง แต่รู้ว่าเออไอ้นี่นิสัยดี ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันครับ คือบางทีก็ยอมได้บางเรื่องฮะ ตอนมัธยมเนี่ยรักษาเพื่อนไว้เถอะ อยู่กันอีกนานเลยล่ะ ก็ไม่ได้อยู่ดีนะ แต่สักตอนขึ้นมหาลัยเนี่ยมันจะเป็นชีวิตจะอิสระขึ้นครับ มีเวลาทำโน่นทำนี่เยอะขึ้น คือตอนนั้นมันจะเป็นแบบตัวใครตัวมันแล้วไง คุณชอบกลุ่มไหนคุณก็ไปอยู่กับคนกลุ่มนั้น ประมาณนี้แหละครับ ตอนนั้นก็มันก็ไม่เรียกว่าเพื่อนแล้วว่าประมาณว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันไง นายชอบเล่นดนตรีใช่ไหมนายก็มาตั้งวงกับเราอะไรเงี้ย ชอบทำอะไรก็ไปทำด้วยกัน พอเบื่อแล้วก็ไปทำอย่างอื่น ความเป็นเพื่อนไม่สนิทใจเหมือนสมัยมัธยม สมัยมัธยมคือยังไงก็ได้ไง เออแค่ไม่มีกติกาเยอะ ถ้าก็ขึ้นมหาลัยมีกติกามันเยอะขึ้น ต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้ อ่ะ พูดถึงเรื่องใจไปเยอะแล้วนะ ก็ประมาณนี้แหละ ใจของน้องๆก็ถามคุณพ่อคุณแม่เอาแล้วกันนะ บางทีพี่ก็สอนไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าใครนิสัยยังไง มันหลากหลายครับ อืมบางทีก็ตันๆครับในการพูด ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับ คลิปก็น่าจะออกแล้ว คลิปสุ่มกัชชามหาโหด สุดหฤหรรษ์อลังการ ทำไมได้ดีขนาดนี้ ดีจนน้ำตาไหลทุบโต๊ะหัวโขกกำแพง เฮ้อ วนกลับไปกีฬาต่อ ก็ถ้าเป็นน้องๆก็ มีกีฬาที่ชอบไว้สักอย่างแล้วกันนะ ผู้ชายยุคนี้ก็ต้องฟุตบอลใช่ไหม บาสก็ได้ แต่บาสเรา ไประดับโลกยาก ตัวเราเล็กไง เจอไซส์ใกล้ๆ เจอแค่รูปร่างก็แพ้แล้วไง มันก็ต้อง พยายามให้เยอะกว่าเขา ซึ่งเขาก็พยายามเหมือนกัน ก็เลยพี่ก็ว่าชนะยากแหละ <laughs> ยากที่จะเหนือกว่าคนอื่น เหนือกว่าพวก ประเทศที่เขารูปร่างใหญ่กว่า ตัวเล็กแล้วเป็นยังไง ตัวเล็กก็คืออายุยืนนะ น่าจะประมาณนี้ แต่ต้องแข็งแรงนะ ไม่ใช่ตัวเล็กแล้วอ่อนแอนะ ตัวใหญ่บางทีก็ จริงนะ ตัวใหญ่ พี่เอาแค่ฟุตบอลเนี่ย เอ้ยไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวไปต่อว่าเขา อ่ะ กลับไปเล่นกีฬาต่อ แช่แข็งหมูตายซะละ ก็เลือกกีฬาที่ชอบสักอย่างครับ ให้มันแบบออกกำลังกายบ้างไง แบบนั่งแต่หน้าคอมพี่ว่าแย่นั้นเนี่ย พี่ยังรู้สึกแย่เลยตอนเนี้ย คืออยู่ตรงนี้มากเกินไปไง อ้าวเลเวลไม่อัพอ่ะ ปั๊บ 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 โอ้พอเหอะ หมดแรงใจเลย ช่วงนี้พี่ก็นั่งอยู่หน้าจอเยอะเกินเหมือนกัน ปวดหลัง ปวดตูด ข้อมือนี่เมื่อยทั้งสองฝั่งเลย คือใช้ถนัดทั้งสองข้างไง ใช้เมาส์ได้ทั้งสองข้าง ตอนนี้ปวดทั้งสองข้างเลยอะ โอ้เซ็งสุดๆ เห็นครับ ไม่ดีเลยครับ จะทำตามเลยนะ ดูไว้เป็นตัวอย่างที่แย่แล้วกันนะเนี่ย อืม ก็มีกีฬาซะ อันนึงจะได้ไปเล่นกับเพื่อนที่สนิทด้วยกัน เล่นเอาสนุกสนานนะ ไม่ต้องไปเอาชนะนะ คือถ้าเล่นกับเพื่อนน่ะ เล่นเอาสนุกเว้ย สนุกในกีฬานะ ไม่ใช่สนุกแบบ อะไรล่ะ สนุกแบบเอาเอาชนะ สนุกแบบเถียงกันอะ หกสิบสี่แล้ว ปั๊บ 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 โอ้ ได้แกะ ลืม save ด้วย <laughs> ไม่สนใจจะ save ด้วย มันเต็มแล้วไงครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอีก นี่ก็รออีโว ในวิวก็ได้ปะ แกะอยู่ไหนอะ เอาเป็นรุ่นของพี่ก่อน ตัวอย่างดีๆ นะ อย่างพี่เนี่ยถ้าจะเล่นอะไรกับเพื่อนเนี่ย พี่มักจะคิดกติกาที่จะทำให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้นครับ แล้วของน้องๆล่ะ เวลาจะเพิ่มกติกาอุบอิบอะไรกันอะ ทำไปเพื่ออะไร เพื่อให้ทีมตัวเองชนะใช่ไหม เปลี่ยนกติกาตามใจฉันนะ เพื่อให้ฉันชนะบ้าง ก็เด็กๆก็ไม่ว่าแล้วอะไรหรอกนะ แต่ลองคิดถึงความรู้สึกตอนแพ้บ้างครับ คือเราเหมือนเราจะยัดเยียดความ รู้สึกแย่ๆอย่างนั้นให้ฝ่ายตรงข้ามไง ถ้าเราไป พยายามตั้งกติกามาเพื่อให้ตัวเองชนะ คือเล่นกับเพื่อนมันต้องสนุกนะ สนุกกับเพื่อนด้วย สนุกกับเราด้วย ไม่ใช่เราสนุกฝ่ายเดียว ทะเลาะกันเพื่อให้เราสนุกฝ่ายเดียว มันกลายเป็นเครียดทั้งคู่นะ พี่ก็กลายเป็นแพ้ทั้งคู่เลยนะ อย่างพี่พี่จะ คิดเกมขึ้นมาบ่อยมากเลยนะ ก็ยุคนั้นมันก็ไม่มีอย่างอื่นทำหรอกนะ เครื่องเกมก็มีอยู่แหละ แต่ก็ไม่ได้เล่นบ่อยครับ เล่นบ่อยก็อย่างที่ว่าเสียสุขภาพ แต่พอหลังๆก็เล่นบ่อยนะ สุดท้ายก็เล่นบ่อย พี่ก็จะคิดเกมมาใหม่ขึ้นมา สร้างเกมเองเลยล่ะ หมายถึง การเล่นๆดีกว่า เล่นกับเพื่อนแถวบ้านอะไรเงี้ยก็ วันนี้เล่นอะไรสนุกสนุกกันดี เออ เราก็มักจะคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ลองปรับเปลี่ยน เออ แบบนี้ไม่สนุก เอาแบบนี้ดีกว่า อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นประมาณนี้ คือไม่ได้หวังว่าตัวเองต้องชนะนะ ก็ ไงดีล่ะ รู้สึกว่าชนะมาเยอะแล้วไง ก็ไม่รู้จะไป แย่งเขาทำไม คือในกลุ่มก็เขาก็ยกให้เป็นหัวหน้าแล้วไง <laughs> เราก็ เออ ก็เป็นหัวหน้าแล้วไง จะอะไรอีกอะ ก็ต้องให้ลูกน้องอยู่กับเราดิ ก็ให้เขาชนะดิ เราเป็นคนสร้างกฎก็พอละ ไม่ต้องไปแข่งกับเขาอะเขาจะชนะอยากชนะก็เออทำไป พูดจริงๆแข่งไปก็แพ้ คือมันมุ่งมั่นกว่าเราไงเราก็ ขำๆอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเลยเว้ย คือแพ้ก็แพ้ดิเป็นไรอะ แต่ถ้าสู้กันสนุกสนุกอะชอบ เล่นซ่อนแอบเงี้ยเอ้ยง่ายๆเป็นปืนใช่ไหม เราซ่อนแอบแบบไหนที่จะให้มันหลากหลาย มีอะไรดีล่ะ ไปเป็นคู่เงี้ยเออก็หลากหลาย หรือขึ้นแฟลตขึ้นอาคารด้วยเออก็หลากหลาย แต่ห้ามเข้าบ้านนะ ขี้โกงอันนี้ขี้โกงห้ามไปแอบในบริเวณบ้าน ไปเป็นคู่มันดีมันเห็นชัดไงมันต้องมีบางคนอยู่เลยที่มันหลุกหลิกอะ อะไรครับเคกันครับอีกสองตา กีฬาอะไรก็วิ่งไล่จับป่ะ วิ่งไล่จับนี่ก็เคยต่อยกับเพื่อนเหมือนกัน <laughs> เยอะเหมือนกันเลย มันจะมีกติกาอะไรด้วยใช่ไหมห้ามแปะซ้ำคนเดิมใช่ป่ะ เพิ่งมามีหลังๆเองนะมั้งตอนพี่กำลัง โตขึ้นมาหน่อยแล้วกำลังจะเลิกเล่นละ ก็คือห้ามแปะซ้ำคนเดิม สมมติ ใน A ใน B ใน C ใน D ใน A แปะใน B ใน B จะแปะกับใน A ไม่ได้ครับ เพราะไม่งั้นมันอยู่ใกล้กันไง เราแปะได้หันหลังปั๊บมันแปะกลับ พอมันจะวิ่งไปปั๊บเราหันไปแปะมันอีกที พี่ก็เคยเป็นอย่างเงี้ยแล้ว ต่อยกันเลย <laughs> ต่อยกันตรงนั้นแหละ ก็ทำไงอ่ะเรารุ่นเดียวกันไง เรากับเพื่อนไง ที่เหลือเป็นผู้ใหญ่หมดเลยไง อายุมากกว่าเราเยอะม.ปลายแล้วมั้ง เราระดับประถมเขาขึ้นม.ปลายอ่ะ วิ่งไม่ทันเขาอยู่แล้วไงวิ่งทันก็ทันแค่เพื่อนเนี่ย พี่คนอื่นวิ่งห้านาทียังไม่ถึงตัวเลย เออแล้วก็เลยกลายเป็นงานสุดท้ายก็ต่อยกันเลยครับ เห็นไหมมันไม่สนุกแล้วถ้ากติกามันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ โอเคได้ประมาณนี้แหละครับ แต่คือกับเพื่อนคนนี้ยังดีกันอยู่ คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนไง เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็เลย ทะเลาะกันนิดหน่อย ไม่เป็นไรก็ เหมือนเดิมอะ เรารุ่นใหญ่อยู่แล้ว คือระดับหัวหน้าต่อยกับลูกน้อง <laughs> ต่อยกับเพื่อนในทีม ก็ดูไม่ดีนะถ้าเป็นสมัยนี้ ต่อไปกินเล่นอะไรอีก วิ่งไล่จับ วิ่งไล่จับตามเส้นเหรอ เคยเล่นกันไหม ที่มันแคบไงไม่มีที่ให้เล่น แต่เวลาเขาทำถนนมันจะเป็นบล็อกๆใช่ไหม ก็วิ่งตามเส้นกัน จะได้เพิ่มพื้นที่ ว้า แต่อันนี้ก็เล่นได้ไม่นานครับ มันรัดเส้นกันเยอะเกิน เข้าใจคำว่ารัดเส้นใช่ไหม คือโกงนั่นแหละ คือไม่ใช่เส้นของนายไง กระโดดข้ามมาอีกเส้นเลยอะวิ่งลัดทะลุบล็อกกลางมาเลย มันก็จะต่อยกันอีกไง ก็ของอันนี้ก็ฮิตไม่นาน ต่อไปอะไรอีกวะ แต่เอาไปเล่นก็ได้นะ แต่อย่าโกงนะ เอาไปเล่นได้แต่อย่าเอาไปโกงกัน ล่าอะไรดี ขาดอะไรอีกว่า ล่าแม่มดแล้วกันครับ หมดแล้วมั้งที่จำได้นะ ที่เหลือก็เป็นพวกนั่งเล่นคนเดียวนะครับ ผมก็คิดอะไรใหม่ๆได้เรื่อยๆแหละ มันอยู่คนเดียวนี่ ไม่งั้นเหงาตายเลยล่ะ ไม่มีอะไรเล่นอ่ะ แต่ก็ดีนะอยู่คนเดียวไม่ไม่ต้องไปแย่งกับใครไง แต่ถ้าแบบมีพี่น้องเนี่ยมันก็ต้องไปแย่งกันคนอื่นใช่ไหมล่ะ ก็เขาก็ถึงพยายามสู้เพื่อ เอาชนะ แต่เราชนะอยู่แล้วไง ก็อืม ชิวๆอ่ะจบแล้วครับ สำหรับการบ่นสบายๆประจำวัน อาทิตย์ ที่จริงก็มีเรื่องเครียดๆแหละ แต่เอาไว้วันอื่นแล้วกัน วันอาทิตย์สบายๆดีกว่า ถ้ายังอยากฟังการบ่นต่อก็ บ่นกลับมาด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องอะไรประมาณไหน วันนี้ก็สวัสดีครับ